สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็นำธนบัตรแบบ เป็นกระดาษนะคะ ธนบัตรมันมีหลายแบบนะคะ บาง รุ่นก็ผลิตเป็น ธนบัตรกระดาษ บางรุ่นก็เป็นพลาสติก ก็แล้วแต่ที่ท่านจะสะสมแบบไหนกันนะคะสำหรับ ธนบัตรรุ่นนี้ก็เป็น ธนบัตร แบงก์20แบบกระดาษนะคะ เราจะเห็นว่าการพับแล้วมันจะหายนะคะ เพราะว่า พับแล้วมันก็คืนตัว นะคะ ก็เก็บอายใส่ในกระเป๋านะคะ ธนบัตรนี้ก็เรียกว่า ธนบัตรตี รุ่น เดี๋ยวไปดูด้านล่างก่อนนะคะ นี่ด้านหน้านี่ไปดูด้านล่าง ก็รุ่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ซึ่งมีคนเก็บแล้วทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นธนบัตรที่ผลิต นานเลยนะคะธนบัตรนี้ ก็มีลายเส้นที่ว่าอยู่ที่ธนบัตรแตกต่างกันนะคะที่ตรงนี้นะคะลายเส้นตรงนี้จะมีไล่ ฐานนะคะที่เส้นเอาไว้ ไม่เหมือนกันนะคะท่านสังเกตดูว่าธนบัตรแต่ละใบลายเส้นจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ ของคนนี้แต่ว่าใบอื่นอาจจะเป็นของคนอื่นนะคะไม่เหมือนกันนะคะ ธนบัตรนี้ด้านหน้าเราจะเห็นว่ามีภาพของพ่อหลวงร.9พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชราคาก็เขียนไว้20 บาทเลขข้างบนกับข้างล่างก็คงจะ เห็นชัดเลยนะคะว่าเหมือนกันเราสังเกตถ้าเลขข้างบนไม่เหมือนกันนั่นเลยราคาจะมีทันทีหรือว่าลายน้ำเราจะมาสังเกตลายน้ำนะคะ ลายน้ำที่ดูตรงนี้จะมีรูปของ พ่อหลวงร.9นะคะ เห็นชัดอยู่นะคะก็มาส่องให้ทุกท่านได้รับชม จะมีเลข20อยู่ด้วยนะที่ข้างพระพักตร์ของพระองค์นะคะ เราจะเห็นว่าเห็นชัดอยู่แล้ว รุ่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่เขานำมาผลิตธนบัตรก็คงจะทราบกันนะคะว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีความสำคัญยังไง เพราะว่าหลายๆท่านก็รับทราบอยู่แล้วไม่ต้องพูดได้ยาวนะคะก็คือ เป็น ผู้ที่ผลิต อักษรไทย ขึ้นใช้นะคะ ในประเทศไทยทำให้คนไทย ทุกคนนะคะได้เรียนรู้ กันนะคะ ทุกคนทราบดีนะคะ ทีนี้เรามาดู ความแตกต่าง ของธนบัตรนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่ว่าแตกต่างแล้วได้เบี้ยนะคะ เพราะว่าถือว่า ลายน้ำก็เหมือนกันเลข20ก็เหมือนกันเส้นแต่ว่าปลาลงมาก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ต้องเก็บมากนะคะ ถ้าเราเก็บเป็น10ใบ20ใบเราเครียดแล้วจ่ายไป แต่ก็ยังรับเลยนะคะธนบัตรรุ่นนี้ก็จ่ายไป ในท้องตลาด เก็บได้มากเท่าไรก็จ่ายไปเราเก็บไว้สักนี่มันจองนี้ก็เก็บไว้ ได้หลายใบเหมือนกันเพราะเราเห็นรูปภาพที่ออกมาสวยงามก็เลยเก็บไว้เก็บไว้ แต่สำหรับคนที่ว่า คิดว่าไม่มีเบี้ยจ่ายจ่ายไปมั่งก็ดีนะคะ เก็บอย่ามากนักเร่งเดี๋ยวเครียด ถ้าเก็บมากนะคะ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ซึ่ง มีลายเส้นแต่ละใบไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่รุ่นการผลิตนะคะ ผลิตลายรุ่นลายเส้นก็แตกต่างกันไป เป็นแบงค์ที่มีเนื้อเป็นกระดาษนะคะ ทุกท่านคงจะทราบดี ด้านหน้ากับด้านหลังก็แตกต่างกันตรงที่ว่าด้านหน้านั้นจะมี ภาพของพ่อหลวงร.9ด้านหลังก็มีภาพของ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ก็เลยแตกต่างกันตรงนั้นนะคะ ก็ให้ทุกท่านมีความสุขกับการสะสมธนบัตรนะคะ ไม่ว่าท่านจะสะสมมากสะสมน้อย ก็เป็นความสุข ถ้าใครไม่สุขก็ไม่ต้องสะสมนะคะ เพราะถ้าสะสมแล้วมีความเครียดเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันก็ไม่ทราบอีสะสมไว้ทำไร แต่ถ้าสะสมแล้วมีความหวังในอนาคตว่าท่านอาจจะลงคลิป YouTube หรืออาจจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานของท่าน ท่านก็ลงไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ